แล้วก็ในงานครั้งนี้นะครับมีมากมายนะครับ อันนี้เป็น ฟักทอง แบบใหม่ฟักทองนะฮะ ลักษณะที่รูปนะครับ
ขนุนนี่นั่งตรงนี้เลยนั่งตรงข้างๆ
จะกลับแล้วเดินหมดแล้วจะจะหนีมาด้วย
เหรอไหนล่ะ
นู่น นั่งอยู่นู่น
เหรอ
ครับนิ่ง
สีแดงๆนั่น
มัคคารีป่ะ
เรื่องเข้ามาข้างในมีที่จอด แต่กี้ไม่เคยมา ข้างในมีที่จอดถ้าเข้าได้นะ
ก็เห็นแล้วไง
เข้าคิวถ่าย
อันนี้มะระมันไม่เหมือนมะระบ้านเรานะคะมะระอันนี้มันจะสวยกว่ามะระบ้านเรา
ช่วยกันได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีสารสีส้มนะครับสารสีส้ม มาดูนะครับว่า สารสีส้มช่วยรักษาสุขภาพของสายตาของเรานะครับดูแลระบบภูมิคุ้มกันปัญหาสุขภาพหัวใจนะครับลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งปากได้ สีม่วงนะครับมะเขือยาวม่วงสำหรับสีม่วงเนี่ยเรารับประทานสดก็ได้นะครับใส่สลัดอะไรพวกนี้ครับก็จะช่วยลด
มาว่าสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทต่อหนึ่งใบเสร็จก็นำใบเสร็จไปแลกรับถุงผ้าลดโลกร้อนได้ค่ะตอนนี้ถุงผ้าเรามีมาอีกแล้วนะคะห้าร้อยเรานั่งเงียบแล้วนะคะแจ้งมาว่าลูกค้าต้องการแลกถุงผ้าก็เดินที่บูธได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลได้นะคะ
พี่หอมมานี่พี่หอมเลย
ไปไหนกันแล้วไม่รู้ว่า
พาเด็กไปเลี้ยงไอติม
เก้าศูนย์นั่นหมายความ เก้าศูนย์นั่นหมายความว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทีดี
ปีนั้นโอ้ย เอารถแล้วรถแล้ว